ครับท่านผู้ชมครับ เราอยู่ที่ประโคนชัยใช่ไหม มาเดินข้างหน้าเลยครับ นี่เป็นไร่ของ
คนไทยนะครับ
เป็นไร่
ดี รถอยู่กำลัง โอ้โห ตัวหนึ่ง
โอ้มัน
เราไปขับรถไปดูตรงนี้กัน
ครับ
ด้านนี้ดีรถกำลัง มีรถกำลัง
โอ้โห
บ้านอันนี้อะไรบ้านหมู่บ้านพ่อไปดูกันไหม
อืม อืม อันนี้เป็นไร่ของครูโก้นะน้องชายพ่อได้พ่อจะอยู่ที่นู่น นะฮะปลูกหน่อไม้อ่ะ
พ่อ อะไรอ่ะ
เนี่ย แล้วมีบ่อน้ำด้วย ว้าว
ไว้
Oh, come on.
วางไว้ แล้ว
นะฮะ ของพ่อก็จะเลยไปหน่อยนะ
ทำไมอ่ะบอก
นะฮะต้นไผ่ครับ
อ๋อต้องเคยเล่นแล้วว่าจะมีต้น แฟนด้าเหรอ
เด็กๆ บรรยากาศเป็นไงฮะ
ดีครับ
ดีนะ
เดี๋ยวพี่แบบเดินไปเนี่ย
เบอร์มันร้อนนะ
ไม่ร้อน
เราก็กลัวว่าอาจจะมีงู มีอะไร
แต่ถ้ามันมีน้ำล่ะพ่อ
ถ้ามีน้ำมันก็โอเค นะฮะ
มันมีเป็นสีตำหนามาดีกัมบี้ได้สีตำหนาไม่
เฮ้ยพี่เจออะไร
ดี
อืม
ด้วยพี่เจอลูกบอล
กัมบี้ได้สีตำหนามาดีตำหนา
อือฮึ แล้วหัวเป็นไรนี่หัวโนนี่
ไปเดินโต๊ะ
ชนโต๊ะมาเหรอ
พี่เจอลูกบอล
ไปตำ ไหน
เจอลูกบอล
อย่าไปเอาลูกบอลเขา โอ้โหมีสระน้ำด้วยเนี่ยมาดูนี่ระบบชลประทาน ระบบการไม่ใช่ชลประทานระบบการผันน้ำ
น้ำเยอะจัง
น้ำเยอะจังครับหน้าแล้งครับมีน้ำนะครับ
อันนี้ต้องให้แม่เล่นใช่ไหม
2 ไร่
แล้วผู้ใหญ่เล่นใช่ไหม ไม่ใช่ว่าผมจะพ่อ
อือฮึ
โอ้มันลึกเล่นไม่ได้
ป่าแล้วป่าไปดูไร่ประกบต่อป่ะ ไร่พ่อเลยไปนิดหนึ่งนะฮะเลยไปข้างหน้าไปของพ่อมี8 ไร่
เหรอทั้งหมดนี้เลยเหรอ
ตรงนู้นเลยข้างหลังเลยยาวเลย
พ่อ
จะมาทำอะไร8 ไร่จะทำอะไรดี
ทำบ้าน
ทำบ้านเหรอ
8 หลัง
8 ไร่ก็แบ่งให้3 คนเนี่ย
ไม่หนูว่าทำโรงแรม
ไว้ทำโรงแรม ทำห้องเช่า
ห้องเช่าไม่ดีกว่าห้องแรม
ป่ะ มาแล้ว
โรงแรมกี่ดาวดีพ่อ5 ดาว
5 ดาวเลยเหรอรออนาคตมาทำแล้วกัน
5 ดาว เราก็จะทำให้ภายในมันเป็นหนมเหลาไป
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศนะครับที่บริเวณทุ่งนานะฮะ ช่วงหน้าแล้งนี่นะฮะ จะมองเห็นถึง <laughs> ความ วังเวงอ้างว้างนะครับร้อน และก็ นึกถึงบรรยากาศสมัยเด็กนะครับเพราะว่า เวลา เลิกเรียนนะครับหรือวันหยุดเนี่ย ก็จะมาที่ไร่และก็มาที่นา ความทรงจำวัยเด็กนี่สำคัญมากครับท่านผู้ชมครับ ผมเองพยายามที่จะ พาเด็กๆนี่นะฮะกลับมานึกถึงความทรงจำสมัยเด็ก นะครับว่า ตอนที่คุณพ่อยังเล็กๆอยู่นั้น นะครับคุณพ่อมีวิถีชีวิตอย่างไรบ้าง นะครับเรามาจากทางไหน สอนให้เขารู้ นะครับ เขาจะได้มีความทรงจำว่า กว่าที่คุณพ่อเขาจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ ชีวิตวัยเด็ก ผ่านอะไรมาเยอะแยะเช่นเดียวกัน ทุ่งนาก็เช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ ทุ่งนาเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะสร้างความทรงจำดีๆ ให้กับบุตรหลานของท่านได้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ผมดร.ชาครอบครัวตัวหล่อที่ทาทัช Channel นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับ ที่เสียสละเวลาในการชมนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปเลยครับขอบคุณครับ